เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกลับบ้านกันนะครับ อ้าวพัตเตอร์ฟันน้ำนมกลับบ้าน ยังไม่รู้พี่ยังไม่รู้คันไหน มาลูกกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน บ๊ายบาย กลับบ้านกันกลับบ้านกัน บ๊ายบาย วันนี้เราจะไปส่งพัตเตอร์ฟันน้ำนมกลับบ้านนะครับ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ ไม่ถึงแปดแล้ววะ ไปเลยลูกไปเลย
อาจจะจะพอมาแล้ว
ท่านผอ ทักทายเด็กๆครับส่งเด็กกลับบ้านนะส่งน้องๆกลับบ้านลูกๆหลาน
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยมพ่อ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 หน่อยลูก เยี่ยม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 ใจจะได้กลับบ้านค่ะคุณหมอ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันที่สี่แล้วเลยคันที่สี่ไป
เร็ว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 กลับบ้านเร็วดีใจดีใจ ไปกลับบ้านกลับบ้าน นี่เรากำลังเดินทางออกจากโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับเพื่อไปส่งคัตเตอร์ฟันน้ำนมที่สีชมพูส่งเขากลับบ้าน คิดถึงบ้านจะแย่อยู่แล้ว แล้วพบกันครับ ตอนนี้เราเข้าบ้านฝางมาแล้วครับ บ้านฝางแล้ว เชื่อว่าเด็กๆคง ดีใจนะครับน้อยก็อยู่ใกล้บ้านแล้ว ตอนนี้เราถึงหนองเรือแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแล้วครับ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ เร็ว เดี๋ยวให้บรรยากาศเล่าเรื่องนะครับ ความประทับใจกัน
นอนนอนจากไรเป็นตัวนอนไป
มาลูกมามามาแดดมาเร็วเร็วเร็ว
ไปถึงบ้านเราแล้วลูกถึงบ้านเราแล้ว
ไปไป
ใส่เดินเลยจ้า
สัมภาระนะครับของเด็กๆ อ่าที่สีชมพูนะฮะ ตรงนู้นก็ใช่นะครับ คันนั้นก็ใช่โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอันนี้นี่นี่ดูดูดู มาลูกมามามาเร็วมาเร็ว
ลูกไปเอาของเล่นก่อน ผู้ปกครองผู้ปกครองอย่าเพิ่ง
ทีนี้เราต้องเดินทางกลับกันนะครับ ให้ภาพบรรยายความประทับใจไปเรื่อยๆแล้วกัน ไหนดูอ้วนไหนดูอ้วนนี่ จำมาได้ไหมนี่
จำได้ด้วย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกัน มาพบกันขอนแก่นเล่า <laughs> เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีนี้ทีมงานเราก็จะกลับแล้วนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จะเดินทางกลับแล้วครับทีนี้ แล้วพบกันที่ขอนแก่นครับ